สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson SPORTSTER 48 รถปี 2020 ค่ะ สีขาว Stone Washed White Pearl นะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะเพียง 3,345 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson SPORTSTER 48 ปี 2020 คันนี้นะคะ สเปคของเขาค่ะ ก็เป็นสเปค MLY ตัวประกอบไทยนะคะลูกค้า เป็นรถที่ผลิตเดือน 2 ปี 2020 ค่ะ Factory HDMC Thailand นะคะ 48 ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Evolution 1,202 ซีซีค่ะ ตัวรถเป็นสีขาวเลย ขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะเดิมๆจากโรงงานนะคะ มีชื่อสี Stone Washed White Pearl ค่ะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีดำเงาไม่มีลวดลายนะคะสำหรับของแต่งค่ะ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับท่อคู่ Vance & Hines รุ่นยอดฮิตค่ะ กรอง Screamin' Eagle จูนกล่อง Vance & Hines Fuelpak นะคะปลอกแฮนด์ค่ะเป็นของ RSD หรือว่า Roland Sands Design ค่ะ คันนี้รถสวยกิ๊บเลยนะคะลูกค้าด้วยเลขไมล์น้อยมากๆค่ะ คันนี้สายเจาะที่แท้ทรูเลยนะคะ รถเนียนๆเลยค่ะขาวๆเนียนๆนะคะ แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนด้านข้างเท่ๆแบบนี้ค่ะ เป็นของ HD นะคะ รถทั้งคันไม่มีตำหนิตรงไหนเลยค่ะ นี่นะคะ ปุ่มประกับน็อตนะคะ สวยงามทุกจุดเลยค่ะ เนียนๆเลยนะคะ ขาวใสไร้ที่ติค่ะสำหรับราคาค่าตัวนะคะตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson SPORTSTER 48 ปี 2020 สีขาว Stone Washed White Pearl คันนี้นะคะ สามารถโทรหรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ